สวัสดีครับ ตะวันพันล้านครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาย่างตลาด ตลาด ปตท. นะครับ ที่ หรือรู้จักกันในนามตลาด เอ่อ วัดพลมณีนะครับ สมัยแต่กี้เอิ้นตลาด ปตท. เดี๋ยวนี้ ปตท. บ่มีแล้วครับ เหลือเป็นตลาดวัดพลมณีครับ นี่คือบรรยากาศครับ แต่เก่านี่หม้องจอดรถนี่บ่มีเลยครับแถวนี้เต็มเบิด แต่ตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ตอนนี้ก็ ครับ คือว่าล่ะ เศรษฐกิจบ่ดี พ่อค้าแม่ค้าก็แย่ตามตามกัน คนซื้อก็กำลังบ่มีครับ คนขายก็บ่มีกำลังสิทนคือกัน <laughs> เลิกรากันไปหลายครับ พ่อค้าแม่ค้าครับ ไป เข้าไปในตลาดนำกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในตลาดนะครับ ร้านค้าร้านขายก็หายไปสองหลายร้านนะครับ คนย่างก็บ่ค่อยมี
แค่นี้พอเมีย ถ่ายเยอะ
ของกินหลายครับ ตลาดวัดพลมณีนะครับ หรือตลาด ปตท. เรานะครับเนาะ ของกินก็หลาย เดี๋ยวซื้อส้มจักโลก่อนครับ
ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบสี่แล้วครับ
อ่า
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
เอาส้มโลนึงครับ
ครับผม
เลือกให้หน่อยนะครับพ่อค้า
โอเคครับผม
เอาไหว้พระหน่อย
ถ้าไม่ดีมาติได้เลยถ้าไม่เลือกให้
<laughs>
ถ้าไม่หวานถ้าไม่ดี
ครับ เอาไหว้พระหน่อย
ครับผมดีแน่นอนหวานด้วยส้มผม
เป็นไงมั่งครับ
หกสิบบาทครับผม
ครับ หลังปีใหม่มาเป็นไงมั่งครับพี่
เนี่ย
เงียบเนาะ อย่างว่าแหละ
เออแต่มันก็ต้องทำมาหากินอ่ะพี่พูดตรงๆอ่ะ
ครับครับอ่า ครับครับครับ
ไม่ทำมาหากินเราจะไปทำอะไรเราขายมา
ต้องสู้อย่างเดียว เดินหน้าอย่างเดียวผมก็
สู้สู้เดินหน้าอย่างเดียวยังไงเราก็หมุนไปเรากินไปเลี้ยงลูกไปแค่นั้นเอง
ผมก็ค้าขายเหมือนกัน
ไม่ทำอะไร ครับผม
ตามสภาวะเศรษฐกิจ
เหมือนกันหมดแล้วมั้งผมคิดว่าในประเทศไทยตอนเนี้ย ยุคนี้นะตอนนี้นะ
ครับครับครับ
คิดว่านะเพราะว่าได้ยินพี่เขาพูดพูดมาหลายคนแล้ว
ครับ
ขายขายนี่แหละ
อืม
เขาขายใหญ่ๆด้วย
ครับผม
ไม่ใช่ขายนี่นี่ขายเล็กๆนะ
ครับครับ
พวกรุ่นใหญ่ๆเขาก็เป็น
อ่าพวกใหญ่ๆ ครับ
พวกแม่ค้าที่ระดับใหญ่ๆที่ขายปลาทะเล
ครับพี่
ทะเลแบบเนี้ย
ครับ อ่ะ สู้ๆนะครับ เดินหน้าต่อไป
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากพ่อค้าแม่ค้าเป็น เป็นรายย่อยเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นก็ว่ารายใหญ่นี่ก็แย่คือกันครับ นี่ก็หายไปหลายเจ้าเด้อครับ ปกติตรงนี้สิเต็มเลยครับ ตะวันก็มาซื้อหัวปลาอยู่นี่ประจำ แต่ก็บ่เห็นมันแล้ว หรือเพิ่นหยุดแต่ปีใหม่ก็บ่รู้ครับ ครับ เดินไปด้วยกัน เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ร้านขนมจีนครับ ร้านนี้อร่อยมากครับ อยู่หลังเซเว่นตลาดวัดพลนะครับ หมูแดดเดียวครับ จานละร้อยครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเด็กครับ เด็กน้อยก็ มากหน้าหลายตา หลายๆหม้องก็จัดงานวันเด็กครับมื้อนี้ ร้านนี้กุ้งสดมากครับ ร้านนี้ ซื้อประจำครับ กุ้งร้านนี้รับประกันนะครับ ตลาด วัดพ้นมานี้นี่
อะไรบ้างครับถามได้นะครับ อย่างเดียวสิบอย่างเดียวสิบสามอย่างนี้เลย ลดแล้ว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 
ดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับจะเป็น อาจจะเป็นปลาคล้องครับ
โตก็กินได้ครับไม่จะไม่ใช่เพราะเด็กครับ
เตาครับพี่น้อง
งงมาดิ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ส่งให้กูอีกแล้วมึงอะไรกับกูยังไม่ได้ทาอะไรเลยพี่
โอ้ โหเสียแจกฟรีแล้วครับ
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันยื่นมาให้ผมคนเดียวเหรอพี่
<laughs> วันเด็กครับวันเด็กแจกฟรีครับ
พี่หน่อยทำเลยก็ได้
โอ้ ครับครับครับ
เอ้ยสิบเจ็ด
<laughs>
เอาพี่หน่อยขอเป็นวันที่สิบเจ็ดได้เหรอ
อยู่ตลาด ครับ
เปิดเครื่องก่อนพี่
ครับครับ
ใช่พี่กดขึ้น
อยู่ตลาดทับยาวนะครับเสียทองครับ
แล้วก็กดเลยพี่
โอ้วันเด็กครับแจกฟรีครับวันเด็ก เฮงๆรวยๆนะครับ ครับผม
แค่นั้นแหละพี่แล้วก็ใส่น้ำเลย
<laughs> ยี่สิบห้าบาทครับพุทรานมสดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปเนี่ยอย่าเดินซูนดูนี่หรอก ไปหาของกินด้วยมาแล้ว
ของถูกครับ ของถูก ของถูก ของสดนะครับ ตลาดวัดพลมณีนะครับ ทับยาวนะครับ แม่ค้าเอาแหนมถุงหนึ่งนะครับเด้อ
เค็ดป่ะจ้ะ
เอาเผ็ดอยู่ครับ อ่า บ่ใส่ถั่วลิสงนะครับ แล้วก็พิเศษหนังเด้อ ครับ เดี๋ยวผมกลับมาเอาเด้อครับเด้อครับ
จ้า
เจ้านี้กินประจำครับ ยำแหนมแซ่บเวอร์ครับ ตลาดวัดพลมณีนะครับ นี่อยู่ข้างเซเว่นนี่นะครับเด้อพี่น้อง มาบ่ผิดหวังครับเจ้านี้
แซ่บอีหลีวะติ
แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี แซ่บเวอร์พร้อมบ่ตั๋วพร้อม <chuckles>
อย่าเบอร์หน่อยอย่าเบอร์หลายสั่งเอา
ครับครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเด็กน้อยนะครับ ช่วงนี้เด็กน้อยวันเด็กเนาะ ซูชิ ซูชิครับ สิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นครับ ปลาสดๆก็มีนะครับเด้อ พาพี่พาน้องเดินดูนะครับ เดี๋ยวตะวันก็จะกลับมาซื้อ เอ่อ พวงมาลัยไหว้พระ นี่ครับ เดี๋ยวจะกลับมาครับ พาพี่พาน้องเดินชมตลาดทับยาวก่อน เอ้ย ตลาดวัดพลมณีนะครับ หรือตลาดนั่นแหละ อันเดียวกันนะครับ <chuckles> พอคิดว่าถึงแบบหมึกย่างครับ หมึกย่าง นี่สายหอยครับ สายหอย สายหอยต้องแวะไหมคะ เจ้านี้ครับ
สแกนได้นะ
นี่เป็นไก่บ้านครับ ไก่ต้มน้ำปลาครับ โอ้ย ตาแซ่บ ไปไปย่างไปเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ครับ กล้วยครับ กล้วย กล้วยหอมหวีละสี่สิบ กล้วยน้ำว้ายี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ เดินไปก่อนนะ เดี๋ยวตะวันค่อยแวะกลับมาใหม่ อันนี้เขาขายยังน้อนี่ สายจวดครับ สายจวด สายจวดต้องแวะครับ สายจวด เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก
ไม่มาแล้วเหรอ
สายจวดต้องแวะครับ สายจวด นี่ สายออมครับ นี่สายออมต้องแวะตรงนี้ครับ สายออม ไม่มีจนครับ ซื้อไปไม่มีจนเนาะ <chuckles> ครับครับ โชคดีครับ โชคดีครับ เฮงเฮงครับ เฮงเฮง ของสวยของงามทั้งนั้นครับนี่ อืม ไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ปีใหม่มาเรื่อยๆนะครับนะ ครับครับโชคดีนะครับ โชคดีนะ เฮงๆรวยๆครับ ไม่หรอกครับ สายจวดครับ สายจวด อู้ สายจวดต้องแวะครับ อืม ไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เป็น ปลาเค็มครับ ปลาเค็ม น้ำพริกปลาทูนะครับ ปลาร้ามีทุกอย่างนะครับ ตลาดวัดพลมณีครับ หลังเซเว่นนะครับ แวะมาได้นะครับ มีข้าวสารด้วย อยู่ข้างนี้ครับ อ่า หลังเซเว่นเนี่ยครับ แวะเข้ามาเลยตลาดวัดพลมณีหรือตลาดปตทนะครับ มาไม่ผิดหวังครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลสดเจ้าเก่าเจ้าแก่ครับ น้ำตาลสดเจ้านี่แซ่บครับนี่ อยู่ข้างวัดพลไอ้ข้างเนี่ยอยู่หลังเซเว่นเนี่ยครับ หลังเซเว่นนะครับเด้อ นี่เป็นผักมาแต่บ้านนอกเขาครับ ผักมาจากบ้านนอกมีทุกอย่างนะครับ มาร้านนี้บ่ผิดหวังครับ อันนี้เป็นผักคาดพร้อมใส่กบนะครับเด้อพี่น้อง แต่ว่ากบมันบ่ค่อยมีแล้วครับช่วงนี้
หนูวันเด็กอะหนูไม่ยอม
ใกล้บ้านครับพี่น้องใกล้บ้าน นี่ดักแด้ โอ้ ส้มผักครับ
เขาแจกเขาแจกเอาเลย ไปไปบอกว่ามาเอาสลับปีวันเด็กนะ
เรากำลังอยากน้ำเลย
มีเผือกมีมันครับขนมครับขนมบ้านๆเฮานี่ ขนมพื้นบ้านครับอันนี้ก็เป็น ขนมตาลครับขนมตาลนี่อยู่ข้างเซเว่นนะครับเด้อพี่น้อง แวะมาได้นะครับขนมตาลข้างวัด เออตลาดปตทนะครับ ข้างเซเว่นนะครับ หลังจากพาพี่พาน้องยังเบิ่งตลาดเดินชมตลาดสักระยะหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวผมก็ต้องไปซื้อ พวงมาลัยไหว้พระก่อนนะครับ นี่ลุงครับ สีซอนะครับอย่าไปฟังครับอย่าไปฟัง เดี๋ยวทำบุญกับลุงสักยี่สิบนะครับ แต่อย่าไปฟังนะลุงเขาสีซออยู่ <laughs> หยอกหยอกหยอกครับหยอกหยอก เราทำบุญกับลุงก่อนครับ จะนั่งมาตั้งนานละ ทำบุญสักยี่สิบก่อน ครับ ครับ เดี๋ยวตะวันขออนุญาตกันนะครับ เดี๋ยวซื้อพวงมาลัยไปไหว้พระก่อน ครับ ซื้อของก่อนครับ ซื้อข้าวแต่ไม่รู้จะไปกินกับอะไรหรอก ซื้อไปงั้นแหละ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวตะวันไปเอาแหนมที่สั่งไว้ก่อนครับ ไม่ค่ะเพิ่งเฮ็ดแล้วล่ะป่านนี้ แล้วแล้วบ่ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางแป๊บนึง เรียบร้อยแล้วครับ แหนมครับเรียบร้อยได้แล้วครับ